ธัญญ่าเปิดคลิปวินาทีหนิงปณิตาเผชิญหน้าจินธรรมวัฒนะพร้อมฝากคำพูดดึงสติ จากกรณีเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2566 ที่ผ่านมาหนิงปณิตาเปิดใจเล่าในรายการคุยแซบโชว์ว่า ขณะนี้กำลังมีปัญหาและเจ้าตัวเตรียมหย่าขาดกับสามี จินจริต ธรรมวัฒนะเพื่อจบปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากปรับและเปลี่ยนกันมาหลายครั้ง ทุกครั้งที่เขามีผู้หญิงคนใหม่ก็จะท้าหย่ามาตลอด ไม่เคยคิดว่าจะเป็นจริง โดยในรายการหนิงได้เล่าทุกปมที่เกิดขึ้น ทั้งความรู้สึกของตนและลูกทำเอาพิธีกรอีกสองท่านอย่าง ธัญญาธัญญาเรศและเบนซ์พรชิตาถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความสะเทือนใจ ล่าสุดสร้างความฮือฮาอย่างมากหลังจากที่ธัญญาธัญญาเรศโพสต์คลิปลงติ๊กต็อก ส่วนตัวหลังจบรายการคุยแซบโชว์หลังจบเทปดังกล่าวหลังจบรายการหนิงยังไปส่งธัญญาที่บ้าน แต่แวะเอาของที่บ้านตัวเองก่อนและได้เจอกับจินอยู่ที่บ้านด้วยและยังช่วยยกของมาที่รถอีกด้วย โดยธัญญาเล่าว่าถ่ายคุยแซบโชว์เสร็จคุณหนิงมาส่งพี่ย่าที่บ้านแต่ว่าเอาที่สระผมให้ดิฉันก่อนดูนางแบบ นางสตรองจริงๆแล้วก็เจอคุณผู้ชายพอดีเขายังอยู่บ้านเดียวกันนะทุกคนอส่งกำลังใจให้หน่อยเร็ว คิดได้ไวๆนะจินเวลาย้อนกลับไม่ได้เมียออกจะน่ารัก